รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยพุทธคริสต์อิสลามสยามเมืองยิ้มแดนดินถิ่นใต้ เสียงกอรีแววมาแต่ไกลสุดแดนปักใต้ถิ่นดามควานทอง คนไทยรักสามัคคีใต้ร่มพระบารมีของไทยทั้งพ้องให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองร่วมกันผู้ร้องรักเมืองไทยใช่เลยให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองร่วมกันผู้ร้องรักเมืองไทยใช่เลย
หน่วยเฉพาะกิจยะลา แสดงการเคารพธงชาติ เอา
เพื่อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยจำนวนไม้ รักสมัคร ที่ไทยรักสงบ แต่ทุกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครทุกที สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ เริ่มประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
ตามระเบียบ พัก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จุ๋มกับรักเมืองไทยใช่เลย ด้ามขวานทองค่ะ ทหารนั้นเปรียบเสมือนประหนึ่งรั้วของชาติ ที่ทำหน้าที่อุทิศตนเพื่อประชาชน เพื่อชาติและราชบัลลังก์ดังคำสัตย์ปฏิญาณที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าจักยอมตายเพื่ออิสรภาพและความสงบสุขเรียบร้อยของประเทศชาติท่านผู้ชมคะเรื่องราวในวันนี้ที่จุ๋มจะนำเสนอ นอกจากบทบาทหน้าที่ด้านความมั่นคงของเหล่าทหารกล้าแล้วพวกเขาค่ะยังพัฒนาในด้านต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนอีกด้วยนะคะเราไปติดตามเรื่องราวดีๆในดินแดนปลายด้ามขวานกันค่ะ
เอาระเบียบพัก
จากหัวหน้าฝ่ายหรือฝ่ายอำนวยการต่างๆที่ร้องขอกำลังพลขอรับการสนับสนุนหรือขอความร่วมมือในการทำความสะอาดหรือจัดระเบียบพื้นที่การปฏิบัติงานสถานที่ต่างๆนะครับขอให้พวกเราให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่และขอขอบคุณกำลังพลทุกนายไว้ในโอกาสนี้ด้วย
ในภารกิจด้านความมั่นคงนอกจากยึดถือในยุทธศาสตร์พระราชทานแล้ว ก็ยังมียุทธศาสตร์รองของท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดังเช่น การเสริมสร้างความเข้าใจทั้งในด้านประวัติศาสตร์ศาสนาและอัตลักษณ์รวมทั้งความพยายามในการให้โอกาสด้านการประกอบอาชีพทั้งกับเยาวชนและประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ มิเพียงเท่านั้นเรายังต้องมีการประเมินผลเพื่อวัดระดับความพึงพอใจ ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งผลปรากฏว่ามีความพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นท่านผู้ชมคะ การที่จะทำให้เมืองไทยของเราน่าอยู่นั้น เราควรให้กำลังใจคนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง โดยไม่ต้องมากหรอกค่ะ แค่คิดดีๆพูดดีๆแบบสร้างสรรค์ ไม่ทำร้ายความรู้สึก และให้เกียรติต่อกัน ก็เพียงพอแล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมจุ๋มพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับท่านพันโทภาสวงศ์สารพีท่านผบชก.ยะลา13ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะพื้นที่แล้วก็ สิ่งที่ได้รับนโยบายมาท่านทำอะไรบ้างเล่าให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ
ครับการทำงานของผมนั้นก็ยึดถือตามแนวทางนโยบายของหน่วยเหนือครับไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์พระราชทาน
ค่ะ
เข้าใจเข้าถึงพัฒนา แล้วก็ยุทธศาสตร์หลักของกรมน.ดูจากสถิติแล้วนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 47 ในขณะนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสูงมากสถิติสูงมากนะครับ
ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันก็เหตุการณ์ลดน้อยลง ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของหน่วยเหนือนะครับที่ มีแนวทางการทำงานที่ชัดเจนครับ
เรามีโครงการอะไรที่สามารถที่จะเป็น ตัวประสานให้เราเข้าไปถึงชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
เรามีอยู่ด้วยกันหลายโครงการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยที่ผมรับผิดชอบก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 37-38 โครงการด้วยกัน
โอ้เยอะนะคะ
ที่อยู่ในพื้นที่ครับ ก็งานต่างๆแต่ละโครงการนั้นนะครับเราก็เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่เข้าไปถึงชาวบ้าน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นโครงการทำดีมีชีพนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ค่อนข้างดีมากนะครับ
ค่ะ
ที่ทำเปิดโอกาสให้เยาวชนแล้วก็ ราษฎรในพื้นที่เนี่ย ได้เข้ามามีส่วนร่วม นะครับรวมถึงในเรื่องของการ เสริมสร้างรายได้อาชีพ
ค่ะแก้ปัญหาการว่างงาน
นะครับเพื่อยกระดับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะเราทำอะไรที่เป็นจุดเด่นๆที่ผู้พันอยากจะพาจุ๋มกับท่านผู้ชมไปชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าสิ่งเนี้ยที่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าถึงประชาชนแล้วมันเกิดความพึงพอใจ
ก็จะมี โครงการทำดีมีอาชีพอย่างเช่น การประกอบอาหาร
ค่ะ
นะครับการตัดผมนะฮะแล้วก็รวมถึงการทำขนมต่างๆของประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะแล้วใครมาเป็นวิทยากรนะคะในการทำขนมอะไรอย่างเงี้ยจุ๋มว่าทหารจะสอนเหรอคะหรือว่า
ของเรานั้นประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ครับให้เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็รับสมัครเราก็ส่งไปเข้ารับการอบรมนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วชาวบ้านพึงพอใจไหมคะ
ถ้าหากโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะว่าเสียงเรียกร้องจากประชาชนในพื้นที่เนี่ย
เหรอคะ
ค่อนข้างมีมากครับเพราะว่าเมื่อเข้าโครงการแล้วมีอาชีพเสริมเนี่ย แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นครับสิ่งที่ผมต้องการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ต้องการเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะจากการที่ผมได้ลงพื้นที่และสอบถามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาต้องการความสงบสุขครับ ก็คือการไม่มีเหตุร้ายที่เกิดขึ้นที่พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบกันนะฮะ ว่ามีการยิงกันมีการระเบิดกัน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ พี่น้อง ในพื้นที่เขาไม่ต้องการครับเขาอยากจะให้เรา ช่วยเหลือดูแล
ค่ะ
ป้องชีวิตทรัพย์สินนะครับ
ค่ะเวลาที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งทุกคนก็จะมองมาที่อ้าวแล้วทหารไปไหนท่านอยากจะตอบตรงนี้อย่างไรคะ
ครับ ทุกๆวันเนี่ยลูกน้องผมจะเข้าพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยทุกวันครับ ก็พยายามที่จะพบปะกับพี่น้องเพื่อสร้างความ
ค่ะ
อบอุ่นนะครับแล้วก็ความมั่นใจในชีวิตทรัพย์สินมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อีกทางหนึ่งคือเราเปิดให้กับพี่น้องเนี่ยได้เข้ามาหาเราด้วย
ก็หมายถึงว่าเราไม่ได้หยุดที่จะทำงานเลยแต่บางครั้งถ้าเราบอกว่าสุดวิสัยได้ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องสุดวิสัยนี่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีโอกาสน้อยนะครับ
น้อยนะคะ
ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ามีเหตุหรือมีเรื่องอะไรที่พี่น้องต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เราก็ ไปทุกครั้งครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็เป็นความรู้สึกกันนะคะของผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่3จังหวัดอีกท่านหนึ่งค่ะที่พยายามทำเต็มความสามารถนะคะรวมถึงทุกท่านที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้พันนี้ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจค่ะให้ท่านได้ทำงานอย่างมีความสุขทุกคนหวังเสมอนะคะว่าดินแดนนี้จะต้องมีความสงบสุขในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและเรื่องการพัฒนาที่ทุกคนพยายามจะเชื่อมประสานให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเดี๋ยวผู้พันแนะนำให้จุ๋มไปตามโครงการต่างๆนะคะที่ได้ใจพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ ครับผม
ชีวากันใหม่ ร้อยดวงใจ ควานไทยใต้ร่มเย็น
ท่านผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะร้อยโทกิติพงศ์ค่ะหรือเรียกน้องเล่นๆจุ๋มจะเรียกน้องว่าผู้หมวดบอยนะคะจะเป็นคนพาจุ๋มกับท่านผู้ชมมาดูโครงการดีๆที่ทหารได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนค่ะค่ะหมวดบอยคะ สิ่งแรกคืออะไร
สำหรับวันนี้ที่เราจะมานะครับก็เป็นกลุ่มเครื่องฟักไข่นะครับครับทีนี้ของกลุ่มเขาก็มีความริเริ่มที่ว่าจะทำการฟักไข่ก็เหมือนก็เพิ่มประสิทธิภาพให้เขาเพิ่มรายได้ให้เขาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยการมีเครื่องฟักไข่ตัวนี้นะครับ
เราไปชมเครื่องฟักไข่ที่ทางทหารของเราได้ดูแล หมวดเป็นคนที่ไหนจ๊ะ
เป็นคนพิษณุโลกครับ
เป็นไงบ้างอ่ะพี่อยากรู้ความรู้สึกแล้วก่อนมาเป็นยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนมาใหม่ๆตอนแรกเนี่ย ก็รู้สึกกลัวมีความหวาดระแวงนะครับเพราะว่ามันอดไม่ได้แหละครับเราคน
ใช
นะครับไปไหนมาไหนเนี่ยก็เห็นว่าเหมือนกับเรารู้สึกไม่ดีกับพื้นที่นี้ฮะ
่ ค่ะ
แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยแค่2
อืม
เดือนแรกรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฮะ
อืม
พอมีเหตุการณ์จริงๆเนี่ยรู้สึกเลยว่าชาวบ้านที่เนี่ยเขาดีกับเรา
เหรอ
ส่วนใหญ่เป็นมิตรแต่จะมีคนไม่ดีเท่านั้นที่เป็นส่วนน้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับซึ่งพอมาอยู่จริงๆทำงานจริงๆก็รู้สึกดีขึ้นครับ
อืม
รู้สึกทุกวันนี้ผมว่ามันเป็นปกติแล้ว
ค่ะ
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ทำงานด้วยความราบรื่นนะ
เนอะอยากจะช่วยเขามากขึ้นใช่ไหมอะไรที่ช่วยได้
ครับ ผมถือว่าเขาไม่เราไม่ต้องช่วยอะไรเขามากนะครับเขาเป็นของเขาดีอยู่แล้ว
อืม
ครับเราแค่ทำงานและประสานความเข้าใจกันที่ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็ได้มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนใช่ไหม
ครับก็มีบางส่วน
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็คืออดัม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอดัมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอดัมเป็นเจ้าของเครื่องฟักไข่เครื่องนี้
ใช่ครับ
ค่ะเมื่อก่อนอดัมทำอาชีพอะไร
ก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ครับ
อ๋อทำเดิมอยู่แล้วดีใจไหมคะ
ครับ ก็ดีใจครับ
ค่ะ
ที่ <laughs> ได้ต่อยอดครับ
ได้ต่อยอดเนาะงานที่เราทำอยู่แล้ว
ครับผม
ตรงกับความต้องการเลย
ใช่เลยครับ
เหรอคะนึกไหมคะว่าจะได้ทีแรกอะ
ครับ ก็ทีแรกก็ไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประโยชน์ของมันทำยังไงบ้างอดัม
ก็มันช่วยให้เราได้ไข่ได้ไก่นั้นเยอะหน่อย
ค่ะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจำนวนที่เราเข้าไปสมมุติว่า100 ฟองมันจะออกมา100 ตัวไหม
ไม่ครับเพราะบางทีก็50ก็40ก็มีบางทีก็ 60 ก็มีครับ
อ๋อครึ่งหนึ่ง อดัมคิดว่าอยากจะบอกอะไรกับเหล่าทหารที่ลงมาทำงานในพื้นที่
ก็ขอขอบคุณนะทุกท่าน
ค่ะ
ครับที่ลงมาช่วยเหลือพี่น้อง แต่ที่จริง ที่ว่าบ้านของเราก็มีอาชีพมีอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเราทำไม่เป็น
ค่ะ อ๋อ
พอดีพี่เขามาช่วยมาสอนให้
ค่ะ ค่ะคือเราทำของเราอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องหรือทางวิชาการอาจจะไม่ครบถ้วน
ครับอย่า ใช่ครับ จะไม่ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ
ค่ะทางทหารก็คือผู้ที่ประสาน
ประสานมา
นำความรู้นำเครื่องมือ
ใช่ครับ ครับผม
นะคะที่เหมาะสมกับงานของเรามาให้ทำให้งานเราได้ผลอย่างที่เห็นนี้
ใช่ครับ ครับผม
ตอนนี้ดำมีไก่มีเป็ดเยอะมากเลยเนาะ
ครับ
ร้องไม่หยุดเลยวันนี้ ต้องสอนมันว่าอย่าร้องเวลาแขกมานะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขนะคะของอดัมค่ะ
ครับ
พี่น้องไทยมุสลิมของเราอีกครอบครัวหนึ่งนะคะที่มีอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ทางเจ้าหน้าที่ทหารนั้นได้ดูแลในเรื่องของเครื่องที่มาต่อยอดนะคะการทำอาชีพของเขาให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตรงกับความต้องการค่ะวันนี้ค่ะอาดัมแล้วก็ครอบครัวมีความสุขมากๆค่ะ
อืม
พี่จุ๋มครับที่นี่ก็เป็นเหมือนร้านน้ำชานะครับที่ชาวบ้านพบปะซึ่งตรงนี้ก็จะพบกลุ่มแม่บ้าน ในพื้นที่ตำบลปุโรง
ค่ะก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะ
ครับ ทำขนมครับแล้วก็จำหน่ายในพื้นที่ด้วย
อ๋อค่ะ
ซึ่งเดิมแม่บ้านเราก็ทำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่คือเราก็เพิ่มเติมในสองอุปกรณ์อย่างเช่นเตาอบหรือว่าอุปกรณ์ในร้านน้ำชา
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆครับให้เขามีกิจกรรมแล้วก็สะดวกมากขึ้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่งรอแบบเรียบร้อยเลยนะ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมคะดูสิคะไม่ต่างจากกรุงเทพเลยค่ะขนมปุยฝ้ายนี่ช็อกโกแลตหรือกาแฟคะ
ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลตค่ะอันนี้เป็นขนมปังไส้กรอกใช่ไหมคะเราก็ทำด้วยการเริ่มก่อนเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไปเรียนของทำดีมีอาชีพ
อ๋อเข้าไปอบรมโครงการทำดีมีอาชีพนะคะใครเป็นคนแจ้งข่าวให้เราเข้าไปอะคะ
ทางชก
ทางชก.นะคะไปเรียนรุ่นนั้นกี่คน
ประมาณ7-8 คนค่ะ
7-8 คนรุ่นแรกเรียนกี่วันเรียนกี่วันคะ
เดือนหนึ่งค่ะ
เรียนเดือนหนึ่งได้มาประมาณสัก5 อย่างได้
30 กว่าอย่าง
ฮะเดือนหนึ่งได้ทำขนมได้ 30 กว่าอย่าง
ก็บางวันก็จะเรียนก็ขนม3 อย่างต่อวันหรือไม่ก็2
ค่ะ
อย่าง
โอ้แสดงว่าเก่งอะค่ะมีทักษะอยู่แล้วไงคะทำยากไหม
รู้ทันตอนก็ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่นะคะพอหลังจากนั้นก็มาชวนกันรวมกลุ่มถึง30มั้ย
30
30 กว่าคน30 กว่าคนเลยค่ะก็เลยมีโอกาสมาทำงานร่วมกันว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแล้วตรงนี้เป็นบ้านใครอะคะ อ๋อบ้านกะด้วยค่ะทำเป็นศูนย์กลางเลยเปิดร้านกาแฟขายกาแฟค่ะอะไรคะตอนเช้าๆเลยแล้วทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคะเขาเข้ามาดูแลเรื่องอะไรบ้าง